อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเอาฟุตบอลมาฝากสองคู่ครับในทางด้านของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าโอ้โหลิเวอร์พูลสวยงามจริงๆครับเป็นไปตามนัดครับสำหรับวันนี้ครับเราออกสตาร์ทกันที่เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับอิปสวิชทาวน์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีครับอิปสวิชอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ครับสิบเก้าครับส่วนเชลซีอยู่ในอันดับสามครับและต้องบอกว่าผลงานในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปต้องบอกว่าปี สองพันสิบเอ็ด กันเลยทีเดียวครับวันที่เก้าเดือนหนึ่งครับเป็นทางด้านของเชลซีเอาชนะอิปสวิชไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับและผลงานห้านัดหลังสุดสำหรับในด้านของเจ้าบ้านอย่างเช่นอิปสวิชครับต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยครับหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมครับชนะได้เกมเดียวคือชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่งและก็ต้องบอกว่าถัดมาเนี่ยก็มาแพ้นิวคาสเซิลอีก สี่ศูนย์ นี่ครับและก็แพ้อาร์เซนอลนัดล่าสุดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่ผลงานสำหรับในทางด้านของเชลซีครับต้องบอกเชลซีมีผลงานที่ดีครับห้านัดหลังสุดครับเก็บชัยชนะมาถึงสามเกมและก็ต้องบอกหลุดเสมอไปหนึ่งเกมและนัดล่าสุดแพ้กับฟูแล่มสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับต้องเชื่อเลยครับว่าในทางด้านของอิปสวิชครับจะตั้งรับและสวนกลับครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแต่ในทางด้านของเชลซีก็จะวางไว้เนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันแต่ผมเชื่อว่าเกมรุกในทางด้านของเชลซีเนี่ยเปิดฉากบุกเข้าใส่ในทางด้านของอิปสวิชอยู่แล้วครับเพื่อหวังที่จะ เอาประตูและก็เก็บคะแนนให้ได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับไม่ต้องลังเลใจอะไรทั้งสิ้นมองไปที่เชลซีครับมีชัยครับสำหรับในทางด้านของเชลซีและก็ไปกันที่คู่ดึกหน่อยครับเวลาตีสามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับที่สิบสี่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลอันดับเจ็ดครับคู่นี้ก็น่าจะสนุกสุดมันครับผลงานในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปวันที่สิบหกเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะในทางด้านของนิวคาสเซิลสามประตูต่อสองครับเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้ครับผลงานห้านัดหลังสุดสำหรับในด้านของแมนยูทุกรายการต้องบอกว่าเกมเนี่ยสะดุดมาสามนัดติดละแมนยูแพ้มาสามนัดติดแล้วครับและก็เก็บชัยชนะได้ไปสองนัดต้องบอกว่าแพ้กับสเปอร์เนี่ยนะฮะและก็ไปแพ้บอร์นมัธนะครับสามประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับวูฟสองประตูต่อศูนย์ครับแต่สำหรับนิวคาสเซิลต้องบอกห้านัดหลังสุดทำผลงานได้ดีเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมหลุดแพ้ไปเกมเดียวแพ้เบรนท์ฟอร์ดครับเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้ครับถ้าในทางด้านของรูเบนอโมริมไม่จัดทัพให้ดีมีสิทธิ์ที่จะโดนในทางด้านของนิวคาสเซิลได้ครับรูปเกมเนี่ยแมนยูจะอยู่ในรูปเกม สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะน่าจะทิ้งในทางด้านของรัสมุสฮอยลุนนะครับเพื่อราตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับแล้วก็มีในทางด้านของอามัดเดียโรนะฮะ และก็เชื่อเหลือเกินว่าสำหรับในทางด้านของนิวคาสเซิลระบบ สี่ สาม สาม ที่จะใช้เล่นงานในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูเนี่ยด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ครับและต้องบอกว่าสถิติไม่ดีด้วยครับหลุดแพ้มาสามเกมติดเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเครื่องติดหน่อยนะถ้าเครื่องไม่ติดโดนนิวคาสเซิลคู่นี้ให้ไปนิวคาสเซิลครับต้องบอกไว้เลยฝากไว้สองคู่นี้มองเชลซีมองนิวคาสเซิลครับและต้องบอกว่าเต็มกระบุงกิจกรรมเยอะแยะมากมายสำหรับในโกดังครับใครที่ยังไม่ได้เดินทางเข้าสู่โกดังกับผมครับเปิดใจแล้วมาเจอกันในโกดังครับ @zt เก้าห้า ครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นไว้มาเจอกันในโกดังตามนั้นแหละ